Was ist mit diesem Mann hier?
โอ้ <laughs> มันแก่แล้ว Ist auch richtig. อุตส่าห์ดีใจเจอเห็ด
Schneiden.
Ja, probier mal. มันจะกินได้อยู่ไหมเนี่ย ดอกใหญ่งามมากเลยอะถือว่าใช้ได้มาคือมา นี่ <laughs> พอบอกไม่เจอเราเจออะเห็นไหมกำลังอ่อนๆ Ja, schon langsam hast du Spaß, ne? ได้กินแล้วเห็ดปีนี้ คือน้ำลายเลยนะสวัสดีค่ะ วันนี้นิดพาน้องมันมาหาเห็ดเจอเห็ดแล้ว ตอนแรกคิดว่าจะไม่เจอ นี่กำลังตุมๆ Da, drei, vier Stück. หนึ่งสองสามกำลังตุมๆเลย เห็นไหม
Oh mein
Da. Ich hab noch mehr gefunden. นี่นี่นี่ Norman hier. นี่ โอ้กำลังตุมๆเลย เห็นไหม แล้วก็นี่อันนี้ดอกใหญ่มากเลยนะ นี่ แต่ว่านิดว่ามันจะแก่แล้วนะ โอ้โห เป็นไงล่ะ ได้อยู่ แล้วก็นิดเห็นตรงไหนอีกดอกหนึ่งนู่นเห็นไหม คือมันก็มีอยู่นะ แต่ว่าเราต้องค่อยๆก้มดูนะคะ เพราะว่าบางครั้งมันก็ซ่อนเนาะ เดี๋ยวนะ คือ <laughs> ตะกร้านี่ก็เต็ม เดี๋ยวเอาวางก่อน คือดอกนี้เขาดอกใหญ่นะ กินทีเดียวแบบอิ่มเลยเนาะ วันนี้มีเวลาน้อยนะคะ นี่มีรอยคนมาเก็บ หลายวันแล้วนะ นี่เขาแห้งแล้วนะคะ นี่ก็มีรอยคนมาเก็บ อันนี้คือเขาคงแบบไม่เห็นนะ เพราะว่าดอกมันเล็กอยู่อะไรอย่างเงี้ย โอ้ได้แล้วอีกหนึ่งดอก ไปค่ะ ทีนี้เราก็จะตัดรากกันนะ เพราะว่า <laughs> ไม่งั้นเราเดี๋ยวขยะเต็มนะที่บ้านแล้วอย่างเขาจะได้ขึ้นอีกนะคะ นี่เป็นเห็ดที่นิดเก็บได้ บางดอกเขายังตุมๆอยู่เลยนะคะ แต่ว่านิดก็เก็บนะ เพราะว่านิดกลัวจะไม่เจอนะคะ เนี่ยเขากำลังขึ้นเลยนะ ดอกน้อยๆตะมุตะมิด ก็อุ้ยนี่อีกนะ เห็นไหม อันนี้ถือว่าโอเคแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็ยังเล็กอยู่นะ เดี๋ยวนิดไปดูเรื่อยๆก่อนนะคะ เนี่ยเขากำลังขึ้นเลยนะทุกคน โนแมนไม่รู้อยู่ไหนมีดก็ไม่มีถุงก็ไม่เอาไป เราจะได้เห็ดไหมหน้ากลับมา <laughs> เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะอยู่ตามกอแบบนี้ด้วยนะ แล้วก็บางครั้งก็ขึ้นเด่นๆเลยนะคะ ดูไปเรื่อยๆแล้วกัน เนี่ยโอ้มันน้อยมากเลยนะ เห็นไหม ดูนิดเก็บหัวหลุดเลยอะมือหนักไปหน่อย <laughs> เขากำลังตุมๆจริงๆนะเนี่ย แต่ว่าอันนี้โอเคอยู่นะคะ อันนี้ดอกใหญ่ เดี๋ยวถ้านิดเจอดอกเล็กนิดจะไม่เก็บแล้วนะ อีกประมาณสัก2-3วันค่อยมานะคะ เพราะว่าเขาน้อยเกินอะพอเก็บขึ้นมาแล้วแบบรากขึ้นนิดเดียวจริงๆนะ ไม่พอกินนะคะ เอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะ อย่างนี้ยังพอได้กินนะคะ มีหนอนนะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ ยืนอยู่ตรงนี้ก็หันมาเห็นอีกดอกหนึ่ง ดอกนี้สวยนะ ตูมกำลังโอเคเลย พอได้กินนะ เห็นไหม แต่ไม่รู้ว่าจะเน่าหรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องลองผ่าดู ทุกคนเห็นเห็ดดอกนี้ไหม มันกินได้ไหม มาดูใกล้ๆสิ ทำไมมันดอกใหญ่จัง โอ้ ใช่ไหมเนี่ย ไม่กล้าเก็บนะทุกคน มันใหญ่เกินอ่ะ โอ้ใหญ่มากจริง เห็ดอะไรอ่ะ ใครรู้ ถ้าเห็นใหญ่ขนาดนี้หรือว่าไม่แน่ใจนิดไม่เก็บนะ เอาไว้เชยชมอย่างเดียวนะคะ ก็มองไปรอบๆนะ แต่ว่าตะกร้านิดอยู่โน่นนะคะ เห็นเห็ดแบบตกใจอะ่ะ ใหญ่มากนะ ใหญ่กว่าฝ่ามือนิดอีก นิดเห็นตรงนี้สามดอก อุ้ยสี่ดอกเลย นี่เขาซ่อนอยู่ใต้ต้นไม้เห็นไหมทุกคนกำลังสวยๆเลยนะ แล้วก็นี่เลย เห็นไหมโอ้ยวันนี้พอได้กินอยู่นะ คิดว่าตอนแรกจะไม่ได้กินแล้วอะกลัวจะไม่มีนะ เดี๋ยวเก็บก่อนนะ พอมามุมนี้เห็ดเริ่มเยอะ นี่นี่ดอกนึงอันนี้ยังเล็กไปนะ แล้วก็อยู่ตามพุ่มไม้อะเยอะอยู่นะนู่นนะคะ เห็นไหม ถ้าดูไกลๆนู่นเห็นไหมสามสี่ดอกนะคะ เห็ดเยอะอยู่นะนู่นก็ดอกน้อยๆนะ แต่อย่างที่บอกนะคะ ว่าถ้านี้เจอเห็ดน้อยๆนี่ไม่เก็บแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวค่อยมาใหม่นะคะ เดี๋ยวค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ เอาจริงนิดหาแต่เห็ดนะ ไม่เห็นโนแมนเพิ่งได้ยินเสียงนู่นหลังต้นไม้ ผิวปากมาเดินเล่นในป่านะ ไม่คิดจะช่วยมีหาเห็ด <laughs> ไม่คิดจะช่วยกันเลย เดินไปเดินมาก็เจอนะคะ แต่เนี่ยมันน้อยนะ เนี่ยแค่นี้เอง ยังไม่เก็บนะคะ ไว้ก่อน เห็นเยอะมากเลยอะตะมุตตะมิด แต่ว่ามันน้อยนะ น่าจะต้องรอสัก2-3วันหรือเปล่าเห็นไหมว่าจะไปดูทางนู้นนะ
Verstecken.
โนมันมีเห็ดมาให้ดูแต่ซ่อนไว้ข้างหลัง
Erstmal die hier schauen.
เห็ดอะไร Das stimmt, ja.
Was ist das?
Da, schau. Maronen.
Echt?
Ja.
Sicher.
Ja.
Und was ist mit diesem Mann hier?
โอ้ <laughs> มันแก่แล้ว Ist auch richtig, aber มันแก่แล้วอะ It's so alt.
Okay.
Schneid mal durch.
Schaut gut aus.
แล้ว
Schaut gut aus.
มันเน่าแล้วนั่นน่ะ ใหญ่เกินนู้นบอกดีอุตส่าห์โอ้ย
Ja.
<laughs> อุตส่าห์ดีใจเจอเห็ด
Durchschneiden.
Ja, probier mal.
มันจะกินได้อยู่ไหมเนี่ย โอ้ยโอเค
Sag ich doch.
ยะเนื้อเนียนอยู่เห็นไหม
Bisschen schneiden.
ยะเอาว่าแต่โคนต้นอ่ะ ต้องหั่นทิ้งนิดนึงเก่งเก่งเก่ง Warte Warte เอาถุงไปด้วย นิดเดินเข้ามาลึกหน่อย รู้สึกว่าไม่ค่อยมีเลยนะ มีแค่ตรงช่วงต้นๆอุ๊ยเจอคนอื่นด้วยนี่นู่นเขาเก็บอยู่ แต่ไม่รู้ใครนะ ไม่รู้จักคนฝรั่ง เอ้า เหมือนคนไทยเลยอะไม่รู้คนรู้จักหรือเปล่านะ เพราะว่าส่วนใหญ่คนเอเชียเราชอบมาหาเห็ดเนาะไม่มีเลยอะเห็นตรงนู้นดอกไกลๆไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ เดินไปดูเล่นๆได้สักหม้อหนึ่งก็เอาแล้วเนาะทุกคน ทีนี้ถ้าเจอดอกเล็กก็คงต้องเก็บแล้วแหละ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวมันน้อยอะ่ะ เนี่ย โอ้โห ก็น้อยจริงเนาะคำเดียวจริง ต้องดูไปเรื่อยๆ นี่พยายามดูไปเรื่อยๆ ก็ไม่เจอนะ แต่พอเจอทีทุกคนดู เป็นกลุ่มเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เนี่ย คือแปลกมากเลยเนาะ หรือว่ามันมีขี้วัวขี้ควาย เนี่ย ตรงเนี้ย ใช่ไหมงามมาก จัดเลยนะทุกคน ดอกกำลังตุมๆโหพอได้กินอยู่นะ ตอนแรกว่า <laughs> เล็กๆจะไม่เอาแล้วนะ แต่ว่าวันนี้เห็ดหายากนะคะ ก็เลยต้องเอา เดี๋ยวไม่ได้กินนะ นี่ก็ยังพอได้กินอยู่นะคะ แต่ลำต้นเขาอ้วนอยู่นะ สวยๆเลย โอ้ตรงนี้สามดอก จัดไป โอ้โหอ้วนด้วยนะ นี่ หัวหลุดหมดแล้วเนี่ย แรงเยอะ เดี๋ยวหั่นเลยนะ อันนี้จะเอาอันใหญ่ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้นะ หลุดมาหมดเลย โอเค เริ่มเจอดอกใหญ่ขึ้นนิดนึง มาประมาณ 30 นาที ก็ได้อยู่นะ ครึ่งตะกร้า นู่นเห็ดอะไรก็ไม่รู้นะ อันนี้โอเคเนี่ย ใหญ่อย่างเงี้ยโอเคเลย อุ้ยแมงมุม ดีนะนิดไม่กลัว ถ้าเป็นน้องฟิโอน่าเห็ดนิดคงไม่ได้กินแน่ๆเลยอะ น้องคงโยนอะ สวยมากเห็นไหม แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งดอก ไปข้างหน้านี้ก็ยังเห็นอยู่นะ ยังได้เรื่อยๆนะคะ ดูดอกนี้ทุกคน ดอกใหญ่งามมากเลยอะ ถ้าเจอแบบนี้สัก 20 ดอกนะ <laughs> เต็มตะกร้าเร็วมาก โนแมนมาแล้ว ไม่รู้ได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวนี้จะต้องรีบไปแล้วนะคะ เวลามีน้อยอะคือวันนี้มันไม่ได้เจอแบบเดินปุ๊บเจอปั๊บ เดินปุ๊บเจอปั๊บอะไรเงี้ย คือก้าวหนึ่งเจอก้าวหนึ่งเจอเหมือนปีที่แล้วนะ แต่ว่าก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะคะ เนี่ย เดี๋ยวต้องกลับไปทำความสะอาดอีกเนาะวันพรุ่งนี้ วันนี้คงไม่ทันนะคะ เดี๋ยวเดินดูอีกสักแป๊บหนึ่ง เผื่อจะได้อีกสักหน่อย หายากจริงนะปีนี้ อุ้ยเจออีกดอกนึง ดูดอกนี้ก็ โอ้โห ถือว่าใช้ได้มาคือมา นี่ โอ้สวยจังเลย นี่เป็นเห็ดที่นิดหาได้ ครึ่งตะกร้า ถ้าหั่นแช่แข็งล้างทำความสะอาดแล้วก็น่าจะได้อยู่นะสัก2ถุงนะคะ2ถุงหรือไม่ก็3ถุงสำหรับนิดพอแล้วนะสำหรับปีนี้นะคะ <laughs> แต่ก็ไม่แน่นะ นิดอาจจะมาอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันน้อยเกินไปอะเผื่อเพื่อนมาบ้านเผื่อแกง คือมันทำได้หลากหลายเมนูเนาะ ประหยัดนะคะ แล้วก็คือเรามั่นใจด้วยนะ เป็นเห็ดที่เราแบบรู้ว่ามันกินได้อะไรเงี้ย เพราะว่านิดหาเห็ดไม่เก่งนะ มันมีเห็ดหลายชนิดนะคะ แต่ว่าเก็บแค่เท่าที่รู้อะไรเงี้ย โนมันไม่มาสักทีเลยนะ เข้าไปตั้งนานได้ไหม ดอกเดียวทุกคน ดอกเดียวจริงๆ แล้วก็แบบแก่มากด้วย หายากโนมันบอก ยืนเรียกโนมันไม่มาสักที เห็น โอ้หลายดอกอยู่นะทุกคน คือเขาไปทางโน้นนะไม่ได้เลยนะ ได้มาดอกเดียวนะคะ แถมแก่ด้วยดอกเบ้อเร่อเลยนะ พอขึ้นไปตรงนั้นโอ้เหมือนจะได้ครึ่งถุงเลยนะ ติดลม เรียกอะไรก็ไม่มา Komm, wir haben keine Zeit mehr ก็คือนัดเพื่อนไว้6:30จะไปช่วยเพื่อนขนตู้เสื้อผ้าโซฟานะคะ ที่อีเคียอีกแล้วนะ คือนี่เราไป3ครั้งแล้วนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราจะไปกินซูชิกันนะ ก็เลยรีบนิดนึงนะคะ เนี่ยได้แค่นี้นะ ไม่เอาแล้วนะคะ ไม่มีเวลา เดี๋ยวค่อยมาเก็บใหม่คราวหน้า นี่ก็ต้องกลับไปล้างทำความสะอาดอีกนะ นี่ก็ทำความสะอาดคร่าวๆแล้วนะคะ พรุ่งนี้เช้าอ่ะเดี๋ยวจัดการเด็กๆไปโรงเรียนเสร็จก็นะลุยเห็ดเลยนะคะ เดี๋ยวนี้จะตั้งไว้นอกตรงเทราเซ่นะนอกบ้านนะคะตรงบันไดอ่ะเพราะว่าอากาศเขาเย็นนะช่วงเช้านะคะแล้วก็เขาจะได้ไม่แห้งด้วยเนาะหมอกลงนะคะวิธีเก็บเห็ดของนิดไปต่อเข้าตู้เย็นนะวางไว้นอกบ้านนะคะแต่ว่าถ้าวันนี้มีเวลาก็อาจจะล้างวันนี้นะแต่คิดว่าน่าจะไม่มีเวลานะคะกว่าจะกลับถึงบ้านก็น่าจะ 3-4 ทุ่มเพราะว่าต้องช่วยเพื่อนขนไปไว้ที่บ้านด้วยนะหนูมันติดลมจริงๆนะตอนแรกแบบทำท่าแบบงอแงแล้วนะหาเห็ดไม่เจอ <laughs> ได้อยู่3ดอกโนแมนวันนี้
Guck mal her.
Ja, schon langsam hast du Spaß, ne?
Ja, komm mal her.
Ja.
Komm mal her.
ไหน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 ดูหน่อยสิคนเก่ง
Komm mal her.
โอ้โหเก่งนะเนี่ย
Ein Steinpilz, oder?
แต่ส่วนใหญ่ก็มีแต่แก่ๆอะ
Nee, oder? Oh.
เอ้ามารู้เนี่ยโอ้แต่ก็มีแต่แบบดอกเบลอเบล่าแล้วก็
Mhm.
นู่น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 ใต้ต้นไม้นู่นเห็นไหมโอ้
<laughs>
ใหญ่จังโอ้อันนี้ดอกใหญ่น่าจะยังไม่แก่นะได้กินแล้วเห็ดปีนี้คือน้ำลายเลยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้แกงใส่หมู3ชั้นโอ้ยสวยๆเลยนี่ทุกค
Oh ja, der ist
น
Frisch auf dem Tisch.
อือฮะใส่เลยใส่เลยไปโนมันกลับเถอะไม่มีเวลาแล้วเห็นไหมเจอแม่มันก็เจอลูกเจอลูกมันก็เจอแม่นะเห็ดตัวนี้เขาขึ้นลำลามกันนะคะไม่ต้องเดินไกลอะ่ะแล้วทำไมในถุงไม่หั่นไม่ตัด Du musst alles abschneiden ตัดเยอะๆหน่อยโคนดินน่ะไม่รู้จะเอาไปทำไมอุ้ยนี่เห็นไหมเมื่อกี้นี่เดินมาทางนี้นะทุกคน <laughs> มองไม่เห็นหัวเห็ดดูสิเนี่ย <laughs> พวกเรามองไม่เห็นนะโอ้ตายเดินมายังไงเนี่ยฮะดอกเบลอเบล่าโอ้ยนี่สวยไหมล่ะจะกลับแล้วก็ยังได้อยู่นะได้เรื่อยๆดูดอกนี้ตะมุตะมิดถ้านิดมาอีก3วันนิดไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะมาซ้ำที่เดิมหรือเปล่านะคะมาเจอที่ที่เดิมหรือเปล่านะคือมันก็บอกยากอะเนาะเนี่ยบางครั้งในเนี้ยนี่ก็เหล่ดูมีไหมอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ถ้าดอกเขาใหญ่หน่อยเราจะเห็นง่ายนะแต่ว่าถ้าดอกเขาเล็กเกินก็ดูยากนิดนึง หนูมันยังติดลมอยู่เลยอะ ดีนะนิดเอาถุงหิ้วมาด้วย จะได้แบบแยกกันเดิน ไม่เห็นเลยอะทุกคนดูสิ อุ๊ย <laughs> พอบอกไม่เห็นเจอดอกหนึ่ง อุ๊ยสองดอก เป็นกำลังใจนะแบบนี้น่ะ <laughs> พอบอกไม่เจอแล้วเจออะเห็นไหม กำลังอ่อนๆ ได้อยู่ได้อยู่ เห็นไหมอะ นี่ พอเจอดอกที่หนึ่งเราต้องรีบมองหาดอกที่สองนะเห็นไหมขี้วัวนะเนี่ยปุ๋ยอย่างดีเลยอะ นี่ โอ้อันนี้โอเคสวย ได้กินได้กิน อีกดอกนึง นี่ก็มีดอกนึงนะแต่ว่ามัน โดนแมลงแทะข้างบนหัวแล้วอะ ตัดเลย วันนี้เป็นที่น่าพอใจอยู่นะ ได้เกือบเต็มตะกร้า มาประมาณ1 ชั่วโมง ดูใครเขาทิ้งไว้ พอได้กินอยู่อะ มาดูหน่อยสิ เดี๋ยวต้องไปทำงานหนักเลยนะที่บ้าน แต่ก็โอเคนะคะเนี่ยรถเราจอดอยู่ข้างหน้านะ อันนั้นเจอคนนะคะถ้ายังไงเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาเจอกันใหม่แล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ